อ๋อสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ อ่าวันนี้อยู่ที่ อ่าตลาดนกฮูกนะครับ ในย่านของเขตนนทบุรีนะครับ ผมนั่งรถไฟฟ้า อ่าสายสีม่วงนะคือมาต่อสายสีม่วงมาลงแยกอ่านนทบุรีแยกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น โซนด้านหน้านะ ตลาดนกฮูกก็ อ่าเป็นแนวตลาดอินดี้นะผมว่านะก็คือเหมือน มีทั้ง อ่าร้านนั่งชิลนะครับ ร้านอาหารโซนตลาดสด โซนเสื้อผ้ามือสองคือเสื้อผ้ามือสองเนี่ยผมว่ามัน มันเยอะมากนะครับ มีทั้งแพงทั้งถูกนะ ตั้งแต่สิบบาทเนี่ยอย่างที่เห็นนี่ก็ประมาณสองสามร้อยนะครับ อ่าสองสามร้อยนี่ก็น่าจะเป็น อ่าแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ อ่าดังหน่อยนะสองสามร้อย นะครับ ก็ไม่ใช่ถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าด้านหน้านะครับ ประมาณร้อยหนึ่งแปดสิบ แล้วโซนสิบบาทยี่สิบบาทก็อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกัน นะอันนี้เดินด้านหน้าก่อน ก็จะเป็นเอ่อ พวกเสื้อผ้ามือสองนะ เกรดค่อนข้างดีหน่อยนะร้อยหนึ่ง เนี่ยตัวละร้อยนะครับ ตัวละร้อยส่วนมากนะครับ อ่าอันนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านในก็จะเป็นพวก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูนิดนึงนะ เนี่ย ด้านในมันก็จะเป็นเหมือนมี อ่านั่งกิน หมูกระทะด้านบนด้วยนะครับ นี่ตลาดนี้ก็มีตั้งแต่ประมาณหกโมงนะห้าโมงหกโมงนี้ยังตั้งไม่เสร็จนะ มีโซนด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ย อ่าอันนี้โซนด้านหน้านะผมให้ดูโซนด้านหน้าก่อน อ่าเป็นพวกเสื้อผ้า อ่าจะว่ามือสองก็น่าจะเกรดดีสมควรพอสมควรนะริมถนนนะครับนี่ อันนี้นะอ่ะ ก็มีตั้งแต่ประมาณหกโมงไปจนถึงประมาณห้าทุ่มนะ เท่าที่ถามพ่อค้าแม่ค้านะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็น อ่ายังไม่เปิดขายก็ยังมีเลยเห็นไหม เนี่ย ตัวละสามสิบสิบบาทฝั่งโน้นนะเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปดูดีกว่า ผมไม่น่าเดินเข้ามาเลย นะครับ คือมันเป็นตลาดแนวออกเหมือนตลาดอินดี้อ่ะ เนี่ย คืออากาศเย็นๆแล้วก็มานั่งกินนั่งดื่มกันนั่ง อ่าหาของกินมานั่งพักผ่อนนะครับ เนี่ย โซนประมาณ อ่า สิบบาทก็มีอยู่นะอยู่ตรงนี้ผมเห็นแวบๆเนี่ยครับสิบบาท เสื้อผ้านะครับฝั่งนี้ อันนี้ให้ดูโซนข้างหน้าก่อนนะครับ ประมาณสิบบาทนะครับ อ่าฝั่งนั้นในก็จะเป็นพวก โอ้ร้านอาหารนี่หว่าตำปากแตกอะไรเนี่ย เยอะเลย อันนี้ถ่ายให้ดูด้านหน้าก่อน นะครับ ก็เป็นโซนพวก เสื้อผ้านะครับ ก็เยอะอยู่นะ ตลาดนี้เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ แต่ด้านหน้านี้ราคาก็จะแพงอยู่นะ ตัวละร้อยครับ ขั้นต่ำเลยนะ สี่สิบห้าสิบก็มีนะครับ เนี่ยครับ คือด้าน ด้านในก็จะเป็นประมาณ เหมือนร้านเบียร์ร้านอะไรประมาณเนี้ย ตลาดนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็นานมากแล้วนะ เนี่ยครับ คือนั่งดื่มนั่งกินกันได้ตรงนี้ มีเพลงฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไปด้านนอกนะครับ เนี่ยด้านในก็จะเป็นประมาณ แบบนี้ เดี๋ยวผมเดินออกไปดูด้านนอกนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งที่ผมเดินดูเมื่อกี้นะครับ ตัวละสิบบาท มันเดินไปได้หลายจุดอะ เนี่ยโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้เราเดินไปแล้ว เดี๋ยวผมเดินเข้าไปในโซนในตลาดแล้วกันนะครับ เนี่ย นั่งกินนั่งชิลนะครับ ขออภัยนะครับ ไม้กันสั่นก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เวลาเดินก็ยังมีการเขย่าอยู่นะ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่า อ่า ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาที่ถูกมาก ประมาณพันกว่าบาท ซึ่งมันสู้ตัวเก่าไม่ได้นะครับ ตัวเก่านี้ผมซื้อแบบตัวละเป็นหมื่นนะ ตัวนั้นน่ะนิ่งกว่านี้เยอะเลยครับ อันนี้ก็ เป็นเหมือนของเลียนแบบนะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่เวลาเราเขย่ามันจะเขย่าแบบนี้ครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เอ่อ โซนเสื้อผ้านะครับ สิบบาทนะครับนี่ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย มันเกรดเกรดดีอยู่นะ เอ่อ ทุกตัวสิบบาทนะครับ ก็สวยนะ สิบบาท ขออนุญาตนะครับ สิบบาทเองนะครับนี่ เสื้อ ก็เป็นสไตล์เหมือนเสื้อใส่ทำงานอะไรพวกนี้นะ เนี่ย ตัวละสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นโซน อ่า เสื้อผ้านะครับ จะเรียกว่ามือสองก็ไม่น่าจะใช่ มัน มันเป็น เสื้อ สิบบาทนะครับนี่ อ่าตลาดนกฮูกก็จะมีหลายโซนนะครับมีทั้งเสื้อผ้าของกินแล้วก็ เป็นเหมือนร้านอาหารฟู้ด อ่านั่งทานแบบนี้นะครับ ซื้อมาแล้วก็มานั่งรับประทานอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็น อ่าตลาดน่าจะเป็นตลาดช่วงกลางคืนนะครับ เพราะขึ้นชื่อว่าตลาดนกฮูกนะ สำหรับคนนอนดึกอะไรประมาณนี้นะครับมานั่งชิวๆนะ อันนี้สิบบาทเหมือนกันนะ ตัวละสิบบาทนะครับวันนี้เดินดู อ่าโซนเสื้อผ้า ตัวละสิบบาทนะครับ สิบบาทนะครับ มีเงินสิบบาทก็ซื้อเสื้อซื้อกางเกงได้ตัวหนึ่งนะ เนี่ย อ่าสำหรับท่านที่ อ่าชนชั้นรากหญ้าก็น่าจะถูกใจนะครับ เนี่ยครับสิบบาทนะเนี่ย บางตัวมันก็ดีอยู่นะ เนี่ยไม่ใช่ว่ามันขี้เหร่นะ เป็นกางเกงยีนก็มีนะครับ ตัวละสิบบาทนะ เนี่ยแถวนี้คือสิบบาทหมดเลยนะ ผมว่านะเห็นเขาเนี่ยเนี่ย ฝั่งเนี้ย เสื้อ สิบบาทนะครับสวยนะไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะ เนี่ยนะครับ ตลาดนกฮูกก็จะมี อ่าผมไม่แน่ใจว่าวันไหนบ้างนะผมมาวัน อาทิตย์นะครับวันเสาร์ก็น่าจะมีนะเห็นเขาพูดกัน แต่ว่า อ่า ต้องต้องมาประมาณสัก สี่โมงนะสามโมงนี้ยังไม่ตั้งร้านเลยนะ คือมันเป็นเหมือนตลาด แนวตลาดอินดี้อะไรเงี้ย ต้องมาเดินในช่วงที่มัน อ่า ค่ำๆหน่อยนะครับ เนี่ยเกรดสิบบาท สิบบาทนะครับเสื้อผ้าพวกนี้ ผม พยายามเดินให้ดูสิบบาทนะจริงๆแล้วมันมีทั้งห้าสิบหกสิบแหละ แต่สิบบาทนี่คือเป็นราคาที่เป็น <laughs> มันโดนใจนะครับ ถูกกว่านี้คงห้าบาทก็คงจะไม่ค่อยโอเคนะ เนี่ยสิบบาทเนี่ยเห็นไหม เสื้อผ้าก็ ถือว่า สวยนะครับ เนี่ย สิบบาทเท่านั้นนะครับ เนี่ย กางเกงก็สิบบาทนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ เอ่อเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ หลักสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท ฝั่งโน้นนะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวไปดูโซนที่เป็น ส่วนอื่นนะครับ นี่ แถวนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลนะครับ เวลากลางคืนก็น่าจะมีแบบ ผมอาจจะไม่ได้อยู่ดึกขนาดนั้นนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อ่า ประมาณนั่งดื่มนั่งชิลนะ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นนะ ครับผมนี่ก็เป็นส่วนที่เขา อ่า จัดไว้ให้ อ่า คนที่มาซื้อของนะครับ นั่งชิลนะครับ ซื้อของมานั่งกินนั่งทานกันตรงนี้นะ ก็เป็น อ่า ลานกว้างๆ เดี๋ยวกลางคืนตรงนี้ก็จะเปิดไฟนะครับ แต่ว่า อ่า น่าจะเปิดประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ คิดว่านะครับ อันนี้ประมาณจะหกโมงแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูโซน อ่า ที่เป็นตลาดคลองถมนะครับ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดในช่วงกลางคืนนะครับ ผมอาจจะ อ่า มาทำคลิปไวนิดหนึ่ง มันก็เลย อ่า อยู่ดึกไม่ได้นะครับ ผมมาทำคลิปช่วงประมาณ สามโมงสี่โมงนะ จริงๆแล้วผมต้องทำคลิปเสร็จไปแล้วนะ แต่นี่คือ เอ่อ หกโมงแล้วนะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะตั้งร้านนะครับ เนี่ยดู บางร้านก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะครับ คือพูดง่ายๆร้าน อ่า ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ถ้าจะมาซื้อของก็ต้องมาช่วงประมาณสัก หกโมงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ของน่าจะพร้อมกว่านี้นะ อันนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่งจะจัดร้านก็มี นะครับ
ไม่ได้เอามาให้เล่น ไปหาตังมาด่วนเลย ด่วนเลยด่วนเลย จะได้ขายคนอื่นอย่างนั้น
เอาไปเล่น <laughs> เอาไปเล่นเองหมดนะ
อยู่ได้ครับ
เห็นไหมอันนี้เป็นโซน เอ่อ ของเก่านะ โซนของถมนะครับ ตั้ง <laughs> ตั้งยี่สิบบาทล่วงนะครับ นี่ก็เป็นโซนของ ของเก่านะ ก็มีเป็นบางส่วนนะครับ ที่ตลาดนี้ เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ
แม่งแรงดีกดแม่ง ได้ได้ได้แวะมาแวะมา ลงไหนวะเนี่ยร้านอ่ะ
นะครับ
ลงอะไรลงอะไร
อ๋อ YouTube ครับเป็นช่องพจน์คนยโสนะครับ
อ๋อ <laughs> คนยโส
เคยเคยมารอบ อ๋อใช่ครับ <laughs> มาตลาดนี้วันไหนบ้างครับ
เหรอ อ๋อผมมาเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อมันมันมีวันไหนบ้างอะลุง
มันมีศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะ
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแต่ของ
อืม อันนี้ไม่เคยมาดูอ่ะไม่เคยมา
เคยมาครั้งหนึ่งนานมากเลยจำไม่ค่อยได้เลย
เริ่ม
เคยมานานมากนะแต่ตอนนั้นของมันไม่เยอะขนาดนี้นะ
อืม มันมามาตลาดมันก็โตไปเรื่อยๆนะไม่ใช่อะไรหรอก
โซนโซนนี้เป็นโซนอ่าของเก่าของเก่าใช่ไหม
อืมโซนคลองถมเนี่ยคลองถมเนี่ย เออพวกคลองถมเนี่ย
อ๋อครับผมครับ
อืมพวกคลองถมมีอะไรก็ว่างๆแวะมาอืม
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ
แวะมาเที่ยวแวะมาเที่ยว
ขอบคุณครับอันนี้เป็นพจน์คนยโสนะครับ เนี่ยเป็นหม้อหุงข้าวเอ้ยเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของเก่านะ ก็ยังตั้งร้านไม่เสร็จก็มีนะครับเดี๋ยว ค่อยไปดู อืม ขออภัยนะครับผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมาเพราะว่าตลาดมัน อ่าเป็นโซนที่ไม่ค่อย อยู่รวมกันสักเท่าไหร่นะ เนี่ย โอ้สาย เส้นเท่าไหร่เนาะ ซื้อไปให้ที่รักดีกว่า โอ้สวยเว้ย อันนี้เป็น สร้อยแขน อืม